นี่คุณตาบอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันออกมาเปิดประตูให้คุณช้าค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม ยังไงเนี่ยผมวางพัสดุไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลหวานทำอะไรอยู่ครับ
หนูออกมารับของหน้าบ้านนะคะ
โอเคจ้ะพี่ใกล้ถึงหน้าบ้านแล้วนะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับหวาน
ค่ะ
ทำไม รถส่งพัสดุถึงจอดหน้าบ้านเราล่ะ ของก็มาส่งแล้วนี่
อ๋อ สงสัยเขาไปส่งบ้านอื่นมั้งคะ
อ๋อ เออหวานพรุ่งเนี้ยพี่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดสามถึงสี่วันเลยอะ หวานอยู่ตัวคนเดียวได้ใช่ไหม
ได้สิคะพี่มิ้ง พี่มิ้งไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
โอเคจ้ะ พัสดุเนี่ยเป็นหูฟังที่พี่ซื้อให้น้ำหวาน พี่เห็นว่าน้ำหวานเนี่ยชอบฟังเพลง พี่เลยซื้อมาให้ เนี่ย พี่ดาวน์โหลดเพลงเคป๊อปที่น้ำหวานชอบเนี่ยไว้เพียบเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่มิ้ง
น้ำหวานอยากลองฟังไหม
ค่ะ
นี่แฟนพี่ตาบอดเหรอ
ใช่จ้ะ
งั้นดีเลย พี่มิง เราไปทะเลกันนะ หนูอยากใส่บิกินี่ ถ่ายรูปลง ไอ จี Story อ่ะ
ได้จ้ะ แต่ก่อนจะใส่บิกินี่เนี่ย ใส่นี่สักทีก่อนได้ไหม
ได้สิ
ยินดีด้วยนะคะคุณน้ำหวาน ตอนนี้ตาของคุณน้ำหวานเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
พี่มิ้ง
หวาน พี่หวานเห็นพี่เหรอ
พี่มิง ไหนพี่บอกว่าแฟนพี่ตาบอดไง
นี่แกสองคนคิดว่าฉันมากเลยใช่ไหม แกตาย
เสียงอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เสียงอะไรวะ
คิดจะปล้ำฉันเหรอ มันก็อย่าอยู่เลย ตาย